สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาในโปรแกรม Microsoft Word ที่ สลับภาษาให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจสลับนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเจอปัญหาเวลาที่พิมพ์ภาษาไทยนะครับในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เมื่อพิมพ์ไปแล้ว เวลาที่เราคลิก จะไปแทรกพิมพ์ข้อความใดข้อความหนึ่งนะครับ มันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราอยากจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ดังตัวอย่างตัวนี้นะครับ สมมติว่าผมพิมพ์ในตัวนี้นะครับ ผมพิมพ์คำที่เป็นภาษาไทยเข้าไปนะครับ ภาษาไทยนะครับ เป็นพยัญชนะภาษาไทย แล้วผมอยากจะไปพิมพ์ตรงจุดอื่น ให้เป็นภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ ผมมาคลิก เลือก ข้างหลังนี้นะครับ หลังคำว่า ชานานะพาโวตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์ภาษาไทยเช่นเดียวกัน แต่ว่าเวลาคลิกเข้าไปพิมพ์เข้าไปมันเป็นกลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น เราต้องคอยกดปุ่มสลับภาษาอยู่เรื่อยนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ก็ให้ทุกท่านไปที่ เมนูไฟล์ข้างบนนะครับของ Microsoft Word นะครับ ข้างบนซ้ายมือ เลื่อนลงมาตรงที่ Option นะครับ ข้างล่างสุดเลย ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าตัวเลือกนะครับ คลิกเข้าไป อาจจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ให้มาเลือกตรงที่ Advanced นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็นขั้นสูงนะครับ ตรงนี้ Advanced นะครับ ขั้นสูงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับคลิกก่อนขั้นสูงก่อนนะครับ คลิกเลือกที่ขั้นสูง แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ หรือบางทีอาจจะไม่ได้ต้องเลื่อนเลยนะครับ มาดู ตรงนี้ครับ มันจะมีบรรทัดที่ checkbox อยู่ว่า หน้าคำว่า Automatically Switch Keyboard to Match Language of Surrounding Text นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็คือมันบอกว่าตอนนี้ ใน Word ของเราเป็นการติ๊กให้มันสลับภาษาที่คีย์บอร์ดอัตโนมัติ เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของข้อความนะครับ ให้เราเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ จากตรงนี้ หลังจากนั้น นะครับ เราก็คลิกโอเคได้เลยนะครับ คลิกโอเคได้เลยหลังจากนั้นเราลองมาพิมพ์ตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยใน Word ของเราดูนะครับ ตอนนี้ ก่อนที่ผมจะไปแก้ค่าตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ผมต้องตั้งให้เป็นภาษากดให้เป็นภาษาไทยก่อน ตอนนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่า ต่อไปลองไปคลิกเพื่อพิมพ์ภาษาไทยณจุดอื่นนะครับ ว่ามันจะเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมหรือว่ามันจะสลับไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะลองมาคลิกมาจุดนี้ พิมพ์ นี่ครับมันเป็นภาษาไทยให้ โดยที่ไม่สลับเป็นภาษาอังกฤษอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เคยเจอปัญหานะครับ เวลาพิมพ์ใน Word แล้วก็เวลาที่เราจะไปแทรกพิมพ์ที่จุดอื่นนะครับ มันสลับไปเป็นภาษาอังกฤษให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องการนะครับ เราก็สามารถไปทำตามที่ผมแนะนำไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือไปที่ Option แล้วก็ไปที่ Advanced นะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องหมายถูกออกจากคำว่า Automatical ตัวนั้นนะครับ ตรงที่ผมแนะนำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นก็โอเคกลับออกมานะครับ เราก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหานะครับ เวลาที่เราพิมพ์ในเอกสาร Word นะครับ มันก็จะไม่สลับเป็นภาษาอังกฤษให้เราอัตโนมัติแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ